เทรนด์การอวดรวยเนี่ยหลบไปเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ในต่างประเทศเริ่มนิยมเทรนด์ใหม่กันแล้ว นั่นคือเทรนด์การอวดใช้ชีวิตแบบประหยัดมัธยัสถ์หรือการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความสุขมากที่สุด โดยใช้เงินน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับเราสังเกตได้ว่าในโลกโซเชียลมีเดียคนส่วนใหญ่นะครับก็จะนิยมอวดความมั่งมีของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่มันมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับมันเป็นวัฏจักรธรรมชาติของมนุษย์เราครับเมื่อมีสิ่งใดมากเกินไปเนี่ยสิ่งนั้นก็จะเกิดการอิ่มตัวนะครับทำให้ปัจจุบันนี้นะครับโลกเนี่ยก็หมุนกลับมานิยมเทรนด์ที่ตรงข้ามกับการอวดรวย นั่นก็คือการฝึกฝนการอวดใช้ชีวิตแบบประหยัดมัธยัสถ์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของโลกตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมครับ กลายเป็นว่าใครที่พยายามจะอวดว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเยอะ อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยคุณน่ะคือไอดอลเลย คุณน่ะดีคุณน่ะเก่งฉันน่ะชื่นชมคุณ แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับรู้สึกว่าแล้วมันใช่เวลามาอวดอะไรแบบนี้ไหมในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังจะแบบไม่มีอันจะกิน ธุรกิจมีการติดขัดขัดสนรายได้ไม่พอใช้ทำไมถึงมาอวดคอนเทนต์ที่ทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังดีไม่พอเก่งไม่พอหรือว่าขยันไม่พออีก เทรนด์รุ่นใหม่ในตอนนี้ที่ขึ้นชื่อว่า Quiet Luxury นะครับหรือว่าการรวยแบบเงียบๆเนี่ยจึงได้รับความนิยมสูงมากยิ่งขึ้น ยุคของมันจำเป็นต้องมีอ่ะมันจบไปแล้วครับ ยุคนี้คือยุคที่ใครใช้เงินได้คุ้มค่า และสามารถหาความสุขด้วยเงินจำนวนน้อยที่สุดได้มากกว่า คนนั้นก็เป็นไอดอลของสังคมไปเลยครับ โดยหลักการอวดของเทรนด์นี้ก็ง่าย ๆเลยครับ อวดความประหยัด อวดการวางแผนการเงิน อวดสินทรัพย์ที่เราสามารถจัดเก็บได้จากการไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย โดยคนกลุ่มนี้นะครับจะเน้นที่การพยายามใช้ไลฟ์สไตล์ที่ใช้จ่ายน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อแลกกับอิสรภาพที่ตัวเองจะได้รับจากการที่เรามีเงินเก็บหรือว่ามีทุนทรัพย์มากกว่า นอกจากจะไม่อวดเรื่องของการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยแล้ว ยุคนี้ยังเป็นยุคที่อวดความขยัน อวดความคิดสร้างสรรค์ในการหารายได้ผ่านช่องทางอื่นๆ ด้วยความสามารถของตัวเอง รวมไปถึงใครก็ตามนะครับที่แชร์วิธีการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินเพิ่ม หรือว่าเรื่องของการประหยัดใช้สอยคนคนนั้นก็
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บ้านวึง BK Channel อยู่ที่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนะคะทุกคน วันนี้มาทำสวนนะคะทุกคนเห็นไหม ท้ายอาทิตย์นะคะ วันนี้มีแดดเนาะทุกคน มีแดดแต่แบบแดดยังหนาวๆนะคะทุกคน ก็จะมา เอาน้ำนะคะ แล้วก็ถอนหญ้าด้วยนะคะ นี่ วันอาทิตย์นะคะของหวึ่ง BK Channel ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับฮั้วอยู่กับสวน <laughs> มันอยู่ในสายเลือดนะคะ ทุกคน การทำรั้วการทำสวน การทำนาปลูกผักเนาะจะไปอยู่ประเทศไหนก็ไม่เคยลืมนะคะ <laughs> ไม่เคยลืมว่าผู้ใหญ่เพิ่นเคยเฮ็ดหยังมาเนาะคือปู่ย่าตายายประมาณนี้เนาะเขาเคยทำอะไร เราเคยเห็นอะไรนะคะ พอมาวันหนึ่งมันก็กับเรานะคะ ทุกคนมันก็มาอยู่กับเรานะคะ แสงแดดโอ้มีแดดนะคะ ทุกคนก็จะปลูกผักคือผักเนี่ย ผักกาดนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่า spinach เนาะแต่มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับผักขมนะคะ ทุกคนนะเอาไปปลูกกันนะคะ ทุกคนก็จะปลูกตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะปลูกตรงไหน ปลูกตรงนี้นะคะ แดดร้อนเลยนะคะ วันนี้ไปปลูกผักกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะปลูกผักก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเนาะเสาร์อาทิตย์ก็แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อน อยู่กับรั้วกับสวนนะคะทุกคน กำลังแบบ ทำสวนให้สวยงามนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะก็เลยแบบให้สวน สวยหน่อย นี่คือต้น ส้มนะคะทุกคนส้มที่ส้มใหญ่เนาะส้มนะคะส้มใหญ่ นั่นก็คือส้มเล็กนะคะ ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ ตัวนั้นคือกกมาคีหูดนะคะทุกคน ตอนนี้คือดอกไม้สวยมากนะคะเห็นไหม สวยงามมากนะคะหลังบ้าน ของหวึ่ง BK Channel นะคะก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ชอบอยู่กับสวนนะชอบอยู่กับรั้วกับสวนนะคะ อยู่แล้วทำไปแล้วมันมีความสุขนะคะทุกคน มันเหมือนแบบ มันอิ่มเอิบใจนะคะ แล้วก็มีแผนการตลอดเนาะคือแบบบางทีก็ แผนการอยากเอาตรงนั้นตรงนี้มาใส่นะคะ พอเห็นความสวยงามของ ฝีมือเราเนาะคือต้นนั้นก็กำลังจะออกดอกนะคะทุกคนนี่เห็นไหม กกบลอสซัมนะคะ เป็นต้นดอกไม้นะคะทุกคนมันไม่ใช่เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆเนาะ มันไม่ได้กินหมากนะคะทุกคนคือ ที่เอามาปลูกนะเพราะว่าดอกมันสวยเนาะ เดี๋ยวลมมามันก็ปลิวหมดนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ ดีนะคะดอกมันจะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนดอกซากุระเนาะ เห็นไหม มันก็จะขึ้น แต่มันออกไม่พร้อมกันนะทุกคน มันออกไม่พร้อมกันมันก็เลยแบบไม่สวยนะ มันต้องออกพร้อมๆกัน <laughs> มันถึงจะสวยนะ อันนี้มันไม่สวยมันไม่ออกพร้อมกัน ดอกมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหม สวยงาม บรรยากาศนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ๆทุกท่านที่แวะเข้ามา รับชมบ้านหวึ่ง BK Channel นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูความสวยงาม <laughs> ของดอกไม้นะคะ ของดอกไม้นะคะ สวยมาก นี่เขาเรียกว่าดอกเดซี่นะคะ เดซี่ อันนี้ก็ดอกลิลลี่นะคะทุกคน นี่ เห็นไหม ดอกลิลลี่ ลิลลี่ขาวเนาะ ลิลลี่ ลิลลี่หน้าหนาวนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สวยงามมาก ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน